แต่ขวดกลมๆเราก็ชอบแปลข้าวศูนย์ก็จะแปลเลยแล้วมั้งไม่รออะไรหรอก
อืมเอาไปเป็นกำลังใจก่อน
วัยรุ่นใจร้อนวันนั้นเราก็ใจร้อนอยู่นะ วันที่วันนั้นนะฉุกเฉินเราก็ใจร้อนนะ ก็เอาเบื้องต้นจะเอาอะไรดีล่ะ
เสีย เสียดายไม่เบิ้ลให้เนาะ
เอาเป็น ผู้หญิงสองผู้ชายสองเนาะ ตามบันไดบวกไปด้วยล่ะมั่วๆไปหน่อยหมดอะไรก็เอาตามบันไดบ้างเอาแปลมั่งแบบนี้นะ ผู้หญิงสองผู้ชายสอง แต่ลักษณะผมจำดูนะ ผู้หญิงสองผู้ชายสองแล้วก็ การถ้าเห็นเขาจับอะไรจับอะไรมันชอบมีเจ็ดมาด้วยตามผมมองนะ
เป็นมือเนาะ
อ่าส่วนมากก็น่าจะมีห้าด้วยทั้งเจ็ดทั้งห้า ครับก็จะมองคร่าวๆไว้บ้างแล้วล่ะ แล้วผมก็มาตีเกษตรกรอะไรแบบนี้เกษตรกรก็น่าจะเป็นเก้าแล้วก็กระบะ เก้า จังหวัดจันทร์ก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะ
แสดงว่าเป็นชาวสวนนะนี่เนาะ
เออแต่จะมีแปลกคือจะมีกล่องกระบะเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีประมาณสี่อันหรือสามอันนี่แหละแต่ผมก็ คิดว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผมก็ต้องใส่สี่ ที่ขาดไม่ได้ขวดแปลไว้นะวันนี้ ขาดไม่ได้คือขวดคือมี
ขวดอยู่ล่างหรือบนเนาะขวด
ไม่รู้อะ เป็นเลขศูนย์ละคือเขียนไปตามตาม คือคือผมลองคิดลองอะไรไว้แล้วล่ะทีนี้มัน มันก็ฝันว่า ฝันว่าอะไรนะ คิดคิดวันนั้นคิดคืนนั้นก็ฝันว่า ไปหว่านแหลงไปก็ไปไปไปเหยียบตีนไว้เพื่อนก็บอกที่ไปช่วยงมก็บอก ปลาตัวใหญ่อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
เราเราก็มาแปลกับตัวเลขอาจารย์แม่ที่เราวางตัวเลขอะไรไว้ เออมีเขาไว้งานนี้มีเขา
ต่องวดเลยเหรอลุง
เออต่อต่อคืนนั้นเลย
อืมทอดแห
ทอดแหแล้วก็ จิกตีนแหแต่ผมไม่ได้สัมผัสปลาหรอกแต่ว่า เพื่อนผมเขาช่วยจิกอะจิกตีนแหต้องไปจิกไม่ให้ปลาออกอะ เขาบอกเจอปลาใหญ่อยู่แล้วอยู่ในแหนี่แหละนะนะผมก็ตื่นนะ ผมว่าอะไรสักอย่างแล้วล่ะคิดว่านะ คิดว่าจะมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
อืม อ่าเดี๋ยวจะช่วยมาเรื่อยๆนะฮะ
เนี่ยนะครับก็ อืมแล้วก็ไปตามนี้แหละเพราะก็มานั่งดูกลุ่มเลขดูบันไดอะไรแล้วก็เอองวดนี้เอาไงดีเนาะ แต่ผม ก็มีมุกอะไรอยู่อย่างหนึ่งละผมก็เลยนั่งคิดผมก็ไล่ไล่ไปแล้วล่ะ มันจะเกี่ยวกับอะไรที่ผมมองกลุ่มไว้หรือเปล่าแบบนี้ มันก็เป็นแบบวัยรุ่นใจร้อนหน่อยเนาะเพราะวัยแก่ใจร้อน ไม่ใช่วัยรุ่นแก่แล้วเนาะ
ว้าวุ่น
รุ่นรุ่นไหนรุ่นเดอะแล้ว
รุ่นแย้ม
รุ่นแย้มแล้วแย้ม ไม่ใช่แลกแย้มนะ
อืม
อีกแย้มหนึ่ง
อีกแย้มหนึ่ง
นะครับ
เขาเรียกว่าสว.
มันจืดมากเนาะบางคนก็ลืมไปเลย
ครับ
ให้ไวจะลืมก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวครับ
คือวันนี้ผมก็เอาตามที่เลขผมคิดคร่าวๆไว้แล้วเกี่ยวกับฝันดีเนาะเขียนไปตามเลย ไม่ได้รอนะวันนี้ ถูกก็ถูกไม่ถูกวันหน้าเราก็หาใหม่ตามสไตล์เรา ผมเขียนไว้กี่ตัวเนาะมันมีซ่อนอีกมุกหนึ่งแต่เอาตัวแรกที่เขียนไว้ก่อน ซึ่งผมตามหลักก็ขัดใจผมอยู่แต่ว่า เราเขียนไว้แล้วมันจะมี
เพื่อตัวสำรองไงนะ
ตัวสำรองจะเปิดเลยหรือเปล่า
เออเดี๋ยวแค่เย็น
เดี๋ยวตัวสำรอง ว่าถ้าไม่ต้องตัวสำรองก็มันมีมุกเปลี่ยนมั่งละ มันมีมุกเปลี่ยนมั่งละ เราไม่ใช่มุกเดิม ตัวหลังอาจจะพาเป๋ก็ได้ เอาผมไม่รอนะผมไปเลยอะ วันนี้เราไม่ไม่ให้รอละไปแบบไปไวมากเลย
ออกมากะว่าลอตเตอรี่มานี่ได้หยิบจับกันได้เลย
คือมัน อ่าจับไปเลย
อืม
เอาไปเลยแบบไม่รู้นะเขียนคิดได้เขียนไปเลยแบบไม่รอหรอกวันนี้แบบไปไปเลยอะ แบบคิดได้ก็เอาเลยอะ
เดี๋ยวเรามาไล่กันทีหลังครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวค่อยมาไล่กันทีหลังไล่ก็บางทีก็อาจจะไม่ไล่ก็ได้
อืม
บอกครั้งเดียวก็จบไป มามุกใหม่มั่งมุกเดิมเขาจับทางเราได้แล้วเปลี่ยนมั่ง นะเปลี่ยนทางมั่ง อะไรที่มันเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนนะไม่เอามุกเดิมแล้วก็จะจำมุกเราได้ นะเราไวนะวันนี้ไวมากเลย มันเป็นมุมมองของผมอะถูกก็ถูกไม่ถูกก็คือ วันหน้าเราก็หาใหม่ โอ้โหอะไรเนาะถ้าดูดีๆก็น่าคิดอยู่มันก็เป็นเลขละเมอผมจะมาหรือเปล่าเนี่ยผมมองไว้เป้าๆนะครับ ไม่รู้ถูกไม่ถูกไม่รู้เราคิดได้เราเขียนเลยแต่จะมีกลุ่มเล็กอยู่ กลุ่มหนึ่งอยู่เป็นกลุ่มสำรอง มันจะมีที่เขียนหรือเปล่าอีกสี่ตัว แต่ผมชอบแค่นี้นะปกติผมชอบแค่นี้บางทีอันนี้ผมก็จะไม่เขียนอีก เอาเลยนะนี่ ไวนะวันวันนี้แปลไวมาก มาไวมาก
กะว่าได้หยิบจับลอตเตอรี่ทันเลย
นะไวมากเลย นะครับมาไวมากเลยนะ อันนี้นะคนผู้หญิงสองผู้ชายสองจับคือเจ็ด กล่องกระบะคือสี่ขวดคือศูนย์ที่เราตีประจำอยู่แล้ว ห้ากระมือที่ไปจับมีห้านิ้วอยู่แล้วเก้าคือกล่องหรือเกษตรถ้ามีเกษตรส่วนมากจะมีเก้า ครับอยู่ประมาณนี้ เริ่มจะมืดแล้วนี่ทันหรือเปล่า เอาไวๆเลยนะเอาแคปแคปเขียนดูทัน กินข้าวหรือยังยังเลยจ้ะ นะครับโอเคเนาะเห็นหรือเปล่าเห็นกันทั่วหน้าหรือเปล่า เอาละในละไปหาเลยห้าเก้าสองเก้าไปหาเลย
โอ้ทะเบียนรถเต็มๆเลย
ทะเบียนรถใคร
นั่นไง
อ๋อไปไปหาเลยลอตเตอรี่รีบจับเลย
เพิ่งดับเมื่อวานนี้ไปนอกอยู่ที่ปั๊ม
เลยใครเหมาได้เหมาไปเลย
ทางที่โมมี อืม สี่สองเก้าครับท่านผู้ชม
อ๋อเจ็ดศูนย์ผมยังไม่รู้เลขบนผม ผมไม่อันนี้ยังต้องมาไล่กันอีกอันนี้ผมคืออะไรผมคิดคือถ้าคิดได้แล้วผมจะเขียนเลยวันนี้มางวดนี้
บังเอิญมากเลยครับบังออนมาก
เอาโทรศัพท์หาย <laughs> ฝันว่าโทรศัพท์หายท้ายเก้าสองเอาจัดเลยไปหาเลย ไปหน้าเดียวนั่น บอกเทคนิค ไม่ต้องกลับก็ได้ <laughs> บอกบอกมุกนี้ นานๆจะบอกมุกนี้ นี่แหละนานแล้วนะเป็นสองเกือบสองปีที่ผมจะบอกว่าไป
ไม่ให้ไม่ให้กลับเลย
ไป ไปหน้าเดียวใครจะกลับอีกเรื่องหนึ่ง ไปหน้าเดียว คือเอาตรงๆไปเลยแบบนี้เอาตรงๆแบบนี้เลย แล้วมันอยู่ต่ำๆด้วยไม่ได้อยู่สูงด้วย พยายามเอาประมาณนี้แล้วเนาะคุยอะไรเยอะเนาะ นะเอาตามนี้นะ ไหวไหม กรรมธรรมชาติโป่งแรดจังหวัดจันทบุรีนะครับข้อมูลก็อยู่ในอำเภอเมือง ก็มีจุดท่องเที่ยวก็จะมีเกี่ยวกับเกษตรกรรมอะ ก็จะมีเสื้อที่เขาพิมพ์ขายมั่ง รู้สึกว่าในรูปจะมีผู้ถ้ามองดีๆเหมือนกับผู้หญิงสามคนเนาะแต่เราก็มองไม่ออก ถ้าตีผมยาวผมสั้นนะ ผู้หญิงสองผู้ชายสองไปเนาะอยู่ประมาณนี้ละ <laughs> เนาะ ก็แล้วแต่มุมมองนะ ลองมองดูแล้วก็จะมีกระบะกระบะดินเขาจะทำขายอยู่ปลูกผัก ปลูกผัก เกี่ยวกับเกษตรผมดูคร่าวๆแต่เราก็พยายามดูเอาตัวเลขอะก็ นะครับก็จะมีขวดอีกแล้วขวดแล้วก็ทิ้งศูนย์ไม่ได้ออกไม่ออกแล้วก็ต้องวางศูนย์
กระป๋องกระแปงเยอะเหลือเกิน
ถ้ามีกลมๆมีแต่ว่าขวดนี้ก็จะเป็นขวดแยม นะครับเป็นขวดแยมครึ่งจะจะเป็นแยมมะปิดอะไรผมก็ไม่รู้อะ ตามจำที่พอดูค้นประวัติคร่าวๆก็เป็นแยมมังคุดด้วย จะมีต้นมังคุดร้อยปีอยู่ต้นหนึ่ง
อยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดจันทบุรี
อ่ะเนี่ยสงสัยจะได้กินทุเรียน
ก็จะมีแยม มีแยมกับกระบะ ก็เรียนรู้เกษตรกรนะปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยจะมีสวนให้ดู
อืม ทุเรียนต้องมาแล้วนะลุงนะ
<laughs>
<laughs>
อ๋อลำพูนชัดเจนจ้ะสวัสดีครับกฤษณานะครับ
ทุเรียนต้องมาแล้วนะ
เกิดจำปาทองนะครับ ครับอ๋อบ้านผมจ็อบ ซิตอะไรตี้นี่เหรอบ้านผมอ๋อจังหวัดจันทร์นะ เยอะๆ เอฟ ซี เราก็ทั่วประเทศแล้วล่ะ
อืม ไม่มันต้องมีทุเรียนแล้วล่ะ
สวัสดีจ้ะ ไม่ได้อดมาสองปีแล้วเริ่มเริ่มจะปูงวดทีแล้วก็ เลขบ้าอะไรยังมาอั้นสี่หกอีก เราคิดว่าจะไม่อั้นก็ยังมาอั้นอีกก็ ที่ก็มีที่มาที่ไปหรอกเขาถึงอั้น
เดี๋ยวดูปกหน่อยครับตอนถ่ายปกขึ้นมันไม่ชัด
นะไม่ชัดเนาะ
นี่นี่นี่อ่ะดูปกดูปก โอ้ยปกลุงป๋องงามแท้นอ ปกสวยนะนี่ลุง
พักพักนี้ไม่ค่อยได้เจอสวัสดีครับ ลุงป๋องนะครับพี่เชษนะครับ รายงานตัวนะใคร นะครับ พี่เชษโอปอภูดินทรายนะครับ
ปกสวยปกสวย
สมใจแก้วสูงเนินมิสออนอะไรสลิดวนานะครับ อ่านย้อนหลังบ้างก็
อ๋อนี่ไงคนเยอะ
คารมชูสีทองนะครับ เลขแม่นนะคะโอ้ <laughs> ก็
ฟุกฟุกฟุก
แต่มันฟุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ให้หลายวันนะ ให้หลายวันจนจืด บางคนลืมไปเลยอะนะ <laughs> เออก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ตรงเป๊ะเนาะ
ลุงบอกว่าให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกัน
ถือว่าฟุกละ
อ่าชัดไหมครับปกชัดอยู่เนาะ
ชัดนะ น่าจะชัดเนาะ เห็นแล้วเนาะ ก็ดูจังหวัดจันทบุรีศูนย์